สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องตัวของงานจองนะครับ จริงๆ มันไม่ได้มีแค่ GrabFood นะครับ GrabCar ก็มี รู้สึกมันในกรุงเทพเนี่ยจะมาก่อน GrabFood นะครับ มาตั้งแต่กลางปีนะครับ ถ้าตอนนี้คือ July นะครับ ช่วงกลางปีนะครับ มันจะมีการว่า มาแล้วงานจองรอบขับนะครับ เลือกเวลาที่ใช่ ในพื้นที่ที่ชอบนะครับ อันเนี้ยเท่าที่ถามเพื่อนมาเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นพื้นที่ ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีใครวิ่ง คือเหมือนมีลูกค้าเรียก แต่คือไม่มีรถอ่ะ มันจะเป็นพื้นที่ไหนเป็นไปได้ล่ะ ก็พวกสาทรสีลมสุขุมวิทถูกปะไอพื้นที่รถติดทั้งหลายอ่ะ ถ้าถามว่าใครจะไปวิ่งมอเตอร์ไซค์ยังแทรกแคบไม่ได้ถูกปะ คนที่วิ่งพื้นที่พวกนั้นได้คือคนที่เก็บอิน นะครับ ปกติแล้วอ่ะเขาจะเอาอินฟ้าผ่ามาล่อ วิ่งได้รอบนี้เท่านี้เท่านี้ นะครับ จะได้เงินเท่านี้บาทเท่านี้บาท ถูกปะจะการันตีเท่านี้ แต่สุดท้ายแล้วบางทีบางคนอ่ะ มันไม่ได้สนอินแล้วนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เมียยิ่ง ก็คือ สมมุติว่าตอนเย็นเนี่ยรู้ว่ารถติดเนี่ยฉันปักไปสนามบินเลย ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองก็แล้วแต่ เพราะอะไร เพราะบางคนเนี่ยบางทีตอนเย็นเนี่ยปักไปสนามบินปุ๊บเนี่ย นะครับ พอไปส่งปุ๊บเนี่ย ตอนเย็นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีลูกค้า ที่ลงจากสนามบินมาเยอะมาก มันก็จะมีช่วงเวลาที่ บินเข้ามาในกรุงเทพพอดี <coughs> ส่วนใหญ่แล้วนะ ส่วนใหญ่เราก็จะได้งานเข้ามาในกรุงเทพ ส่วนน้อยมากที่จะซวยที่จะไปส่งแค่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งช่วงก่อนเนี่ยมันจะมีบวกกับ50นะครับ ยิ่งตอนเย็นบางทีมันตัวคูณมันเยอะ ยิ่งฝนตกก็แล้วอย่างเงี้ยสบายเลย คือส่วนมากแล้วเราก็บิวให้ลูกค้าต่างชาติเนี่ย ขึ้น ไฮเวย์ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นทางด่วนทั้งนั้น อย่าง ทาง วิภาวดีก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ไม่ใช่ โทเวย์ถูกปะ สุวรรณภูมินะครับ ก็จะเป็นพระราม 9แล้วก็มอเตอร์เวย์หรือไม่ก็เป็นพวกกาญจนา แล้วก็ตัดเข้ามอเตอร์เวย์ครั้งหนึ่ง อะไรประมาณนี้ทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยมีใครน้อย บางคนอาจจะไปนั่งเก็บอินอยู่ในเมืองแต่ไม่ไหวจริงๆ คือถ้าคนไม่ได้ชำนาญพื้นที่ไม่รู้ทางหนีทีไล่ ให้ดี อย่างเช่นถ้าคุณรับงานจากทองหล่อ แล้วลูกค้าจะไปเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยถามหน่อย มึงนั่งรถเนี่ยเรียกรถแท็กซี่เนี่ยมาลง BTS ทองหล่อ แล้วมันก็นั่ง ไปเซ็นทรัลเวิลด์แม่งยังไวกว่า แต่สำหรับคนต่างประเทศอ่ะเขาไม่ได้รู้เส้นทางขนาดนั้น บางทีเจอคนไทยไว้แบบ เฮ้ยมึงกูวิ่งมาทำไม บางทีเฮียก็จะวิ่งออกเพชรบุรีตัดใหม่ ใช่ปะออกตัดใหม่เสร็จถ้า แยกอโศกติดเนี่ยเข้า RCA นะครับวิ่งจตุรทิศนะครับออกวิ่งเข้าพญาไทพญาไทเสร็จ วิ่งเลี้ยวซ้ายเข้าพารากอนแล้วก็เข้ามาข้างหลังเซ็นทรัลเวิลด์อย่างนั้นนะถึงจะเร็ว นะครับแต่ถ้าจะวิ่งปกติบางคนก็จะวิ่งเส้นสุขุมวิท นั้นตายอย่างเดียวบอกเลยตายอย่างเครียดนะครับเห็นไหมว่า มันคือบางทีมันต้องมีทางหนีทีไล่ที่รู้ต้องรู้ทางลัดแล้ว คุณต้องไม่เครียดกับรถติด เฮียวิ่งมาสะสมจนมันแบบไม่ไหวแล้วอะ ขาข้างขวาเพราะว่าเราเกียร์ออโต้แล้วก็เหยียบขวาเหยียบข้างขวาเดี๋ยวจนมันชาไปแล้วบางทีอะ แบบ แต่อันเนี้ยพอ Grab มันทำมันกะเพราะอะไรเพราะอย่างน้อยมันก็ fix ได้แต่อันเนี้ยมันเหมือนว่า การันตีให้ได้ว่าถ้าอยู่ในชั่วโมงเท่านี้ จะได้กี่บาทกี่บาท คือถ้าวิ่งได้ครบรอบแล้วแต่ว่า รายได้ไม่ถึง Grab โปะให้แต่สุดท้ายแล้วไอ้พวกเนี้ยมันจะถูกจัดลงเรื่อยๆแหละอย่างที่เทียบอกว่ามันจะถูกกดลงเรื่อยๆราคามันก็จะเป็นเรื่องปกติเหมือนเดิม นะครับซึ่งตอนนี้ราคา Grab Car กับจัด Grab เนี่ยราคาหลายๆคนบ่นมากว่าถูกลงแบบอย่างน่าใจหายเพราะอะไรเพราะว่า เขาอะไปบวก ค่าเรียกหรือค่าธรรมเนียมแอดที่เคยเฮียเคยพูดอะ ไปบวกกับลูกค้าแล้วแต่ลูกค้ามองไม่เห็นสิ่งที่มองเห็นคืออะไรตัวของคนขับเองตัว partner จะมองเห็นก็จะเห็นในตามต่างจังหวัดทั้งหลายเนี่ยหลายๆหลายๆพื้นที่ที่มี Grab ไปลงอ่ะพวกพิษณุโลกเมืองกาญเนี่ยเฮียเห็นว่ามันก็เปิดรับสมัคร Grab Car ด้วย ต่างจังหวัดแน่นอน คุณมีลูกค้าแค่ วันหยุดแน่ๆวันหยุดนักขัตฤกษ์วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นแหละนักท่องเที่ยวคนพื้นที่เขาก็มีรถอยู่แล้วมีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วน้อยมากที่จะนี่ต่างจังหวัดเนี่ยเห็น เขาอะทำเป็น ลูกนะครับบริการรับส่ง Grab Car นู่นนี่นั่นเอาไปโพสต์ตามกลุ่มลองไปดูดินะครับทำเลยนะครับเรามีสิทธิ์ของเราเราก็ทำนะครับอันนี้ก็ใช้เบอร์ส่วนตัวของเราคุยกันเองเลยราคาเท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาแนะนำอาชีพพวกนี้อาชีพเสริมที่ต่างจังหวัดเขาก็ทำกันเยอะ นะครับโอเควันนี้ก็มาคุยถึงเรื่องงานจองของ Grab Car ก็มีไม่ใช่ว่า Grab Food ยังไงก็ให้ทุกคนพิจารณาดูแล้วกันว่า ยังหาทำเป็นอาชีพหลักได้อยู่หรือเปล่า นะครับไม่ได้ก็ต้องไปต่ออาชีพอื่นแทนแล้วแหละ นะครับแล้วก็วิ่งตัวนี้เป็นอาชีพเสริมนะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้เตี๋ยนะครับสวัสดีครับ